ตอนนี้นะครับเราก็จะมาสู่โหมดของการฝึกขึ้นที่ต่ำที่สูงให้เป็นพื้นฐานเป็นทักษะที่ผู้เรียนจะต้องได้เรียนรู้นะครับ หลังจากที่จะไปเจอถนนต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมิ้นในโหมดนี้นะครับที่ เป็นการแค่ขับผ่านไปก่อนรอบแรกๆยังไม่ให้ลงละเอียดไปมิ้นไปได้เลย โอเค แบบไปทั่วๆไปเหมือนเราเพิ่งขับมาคนเดียวลักษณะว่าเราเริ่มจะเป็นมีทักษะบ้างแล้วเราก็ อันนี้เป็นเนินนะครับหยุดรถก่อนลืมเบรกมือนะ นั่นแหละประเด็นนะ อันนี้เป็นเนินนะครับแต่ผมจะยังไม่ลงรายละเอียดนะครับ ใช้ทักษะที่มีอยู่ในการนู่นไปนู่นมิน ในการบังคับรถไปเรื่อยตามทาง ขวาไปตามทางขวาไป เรื่อยๆตามทางไปข้างหน้าก็จะเป็นที่ลาดต่ำลงไปนะครับ ก็จะได้ฝึก นั่นแหละกะดีๆว่าลงตรงไหนเพราะว่ามันจะมองไม่เห็น ช้าๆไว้คาดเบรกไหลลงเฉยๆไม่ต้องไปปล่อยเยอะ อันนี้สอนแบบสดๆของวันนี้นะครับจากพื้นฐานที่มีอยู่แล้วพอเป็นไปได้แล้วนะครับแต่เดี๋ยวจะลงจากรถให้เห็นพร้อมๆกันนะครับทั่วประเทศตั้งตรง ไปวนรถขึ้นมามิ้น วนตรงไหนก็ได้ให้รถมันมาตรงนี้ ใช้พื้นที่ตรงนี้แหละ พวงมาลัยใช้ยังไง ฝั่งไหน เบรกก่อนหมุนมากกว่านั้น โอเค ระวังหลังหน่อยดิหมุนอีก พอแล้ว เดินหน้าปรับไปที่ซ้ายเตรียมขึ้นเนิน จำวิธีการยกคาดไว้เด้อพอต่อไปมินจะได้เอาไปใช้บน การขึ้นเนิน ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ตั้งหน้าตรง ไปอีก โอเค หยุดรถรอที่ตำแหน่งนี้ ตอนนี้ผมก็จะให้นักเรียนได้ใช้ ทักษะที่เขาเรียนรู้มาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับในการพารถขึ้นมาจากที่ต่ำขึ้นมาที่สูงนะครับ ง่ายๆด้วยการขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังจะไม่ได้ให้สอนอะไรมากมายนะครับเพื่อเป็นการ อยากให้รู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับในการที่เขามีพื้นฐานอยู่แล้วจากการที่มาเรียนกับผมนะครับวันแรกยังไม่เป็นนะครับ เราก็จะมาดูกัน โอเคหยุดก่อน เมื่อกี้ถ้าได้หยุดจะรู้สึกได้ว่ามันจะเหมือนว่ามันจะยาก เมื่อกี้มันหยุดตอนที่มันขึ้นแล้วนะมิ้นก็เลยดูเหมือนว่าง่ายใช่ไหม แต่เดี๋ยวจะให้หยุดขยับหยุดขยับขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งเป็นพื้นฐานที่จะต้องเอาไปใช้เวลาเจอของจริงเด้
หยุดขยับทำไม
ถอยหลังลงไปที่เดิม ปล่อยไปเรื่อยมิ้น มาหยุดรถก่อน รถเนี่ยถ้ามันมาถึงตรงเนี้ยเราจะรู้สึกว่าหน้ามันเชิดใช่ไหมตูดมันกำลังจะลงวิธีการเราไม่ยกคลัตช์นะ เราไม่ยกคลัตช์เราปล่อยแต่เบรกรถมันก็ไหลลงเองได้สังเกตดู อันนี้ทำตามได้เลยนะครับใครที่กำลังฟังอยู่แล้วก็ดูอยู่นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องยกคลัตช์นะครับเราเหยียบแต่เบรกอย่างเดียวปล่อยเบรกเหยียบแต่เบรกแล้วก็บังคับพวงมาลัยเอานะครับ ช้า ช้าตั้งตรง โอเค เห็นไหมครับ อันนั้นแหละครับทีนี้เราก็จะเริ่มลงรายละเอียดเรื่องการสอนนะครับไม่ใช่วิ่งขึ้นมาได้อย่างเดียวเราจะต้องมีการหยุดขยับหยุดขยับแล้วขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ ประการแรกก็คือให้ขึ้นมาก่อนเลยนะครับหยุด ครับเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ อันนี้เห็นไหมครับว่ามันจะไหลนะครับ ขึ้นมานะครับอันนี้ก็ยังไหลอีกนะครับ ก็ต้องฝึกไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ไหลอีกนะครับนี่คือ การที่เขามีพื้นฐานก็จริงแต่ยังรู้ไม่พอนะครับเห็นไหมครับว่ารถมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าให้ขึ้นมาปื๊ดเดียวมันขึ้นมาได้ทุกคนนะครับผมไม่เถียงแต่ว่าเราจะให้ฝึกอย่างนี้นะครับหยุดขยับหยุดขยับแล้วขึ้นมาใหม่นะครับขึ้นมาเรื่อยมิ้น อ๋อ จังหวะไม่ค่อยดูดีนะแต่ว่ามิ้นทำได้ใช่ไหมแต่จังหวะจะไม่ค่อยดูดีจะดูแบบเก๊ๆกังๆอยู่โอเค ไปเรื่อยๆมิ้น อ๋อ นี่นะครับมันเป็นที่สูงนะครับมันจะเชิดขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับถ้าใครชอบวิธีการสอนนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่ 0883350072 นะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ สอนทุกรูปแบบทุกๆถนนนะครับ ใครทำไม่ได้แบบไหนโทรหาผมเลยนะครับผมจะจัดการให้ นะครับ นี่เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นการถอยลงไปหรือว่าเดินหน้าขึ้นมานะครับ อันนี้ผมอยู่ด้านในมุมหลังคารถนะครับ ช้าๆปรับพวงมาลัยด้วยมิ้นอย่าให้มันไปตรงอย่างเดียว ช้าๆหยุดก่อน นั่นแหละ ช้าๆ ดับเรียบร้อยแล้วครับมิ้นพอรถดับนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือ เหยียบคลัตช์สตาร์ทรถนะครับ หรือคุณจะเข้าเกียร์ว่างนะครับคุณก็ทำไปแต่คุณจะต้องไม่ลืมนะครับว่าวิธีการสตาร์ทรถเป็นแบบไหน ตรงนี้คือจุดสูงสุดของรถนะครับซึ่งยากนะครับถ้าเรายกคลัตช์ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยปล่อยเบรกนะเอาตามนั้นนี้ ตั้งพวงมาลัยให้ตรงก่อนตอนนี้พวงมาลัยมันเบี้ยวนานมั่วละ เนี่ยมันเบี้ยวอยู่อย่างเงี้ยต้องกลับไปทางซ้าย และซ้ายหนึ่งรอบ โอเคเดินหน้าขึ้นทำเหมือนกันนั่นแหละกับการออกตัวคล้ายๆกันยกคลัตช์แล้วปล่อยเบรก มันอาจจะมีฟรีล้อเพราะว่ามันเป็นที่สูง โอเคดีมากจำด้วยโอเคปล่อยยกเบรกเอาด้วยดิ ยกเบรกด้วยยกเบรกด้วยยกคลัตช์นิดนึง โอ้เยี่ยมมากเรื่อยๆมิ้น เอาคืนพวงมาลัยด้วย บางคนก็ขึ้นตั้งใจขึ้นอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับฝากติดตามผลงานไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับมีหลายคลิปนะครับท่านใดที่ยังไม่เคยติดตามก็กดไลค์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับ พอจะเข้าใจไหมเมื่อกี้ มีความสงสัยอะไรเกี่ยวกับการฟรีล้อไหม โอเค ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ใครที่สนใจก็โทรเข้ามาได้ที่ 0883350072 นะครับเจ้าเดียวในประเทศไทย ที่รับสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับถ้าเกิน 4,000 บาทนะครับนอกสถานที่ถ้าคิดว่าแพงก็ไม่ต้องโทรก็ได้นะครับ ดูเอานะครับดูเอาเป็นเพื่อเป็นแนวทางไว้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ